ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานอนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วคุณผู้ชมครับจังหวะนี้อือหือ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ชาร์จนี่คุณผู้ชม ก็วันนี้นะครับมีกิจกรรมนะครับสุ่มเกงปีกนกใหม่คุณผู้ชมเป็นปีกนกสีแดงตัวที่ผมใส่อยู่เป็นปีกนกสีน้ำเงินใช่ไหมคุณผู้ชม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ก็วันนี้เราจะไปสุ่มสีแดงนะคุณผู้ชมครับก็ เราจะมาลุ้นกันว่าจะออกมาแต่ถ้าถามผมนะคุณผู้ชมผมว่าสีฟ้ามันก็สวยดีคุณผู้ชมครับถ้าเทียบกับสีแดงนะผมว่าสีฟ้าสวยกว่านะคุณผู้ชม แต่ว่าเอาละเราก็จะไปรีวิวคุณผู้ชมว่ากิจกรรมเป็นยังไงเล่นยังไงนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าผมอาจจะไม่สุ่มหมดเพราะว่างบไม่มีคุณผู้ชมครับช่วงนี้ช็อต
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ก็เอาเป็นว่าตามนั้นคุณผู้ชมพอดีว่าพี่ช็อตนะคุณผู้ชมพี่อาจจะไม่ได้สุ่มหมดนะจ๊ะ ก็อย่าบ่นแล้วกันเดี๋ยวพี่จะมาลุ้นกันมันจะได้ไหมอะไรไงแต่ว่ากิจกรรมนี้คุณผู้ชมน่าสนใจตรงที่ว่ามีเพชรด้วยนี่คุณผู้ชมครับรูปลักษณ์กิจกรรมข้างหลังก็เหมือนพี่จอมวงล้อมหัศจรรย์ชมมี ของรางวัลใหญ่มีเพกาซัสแล้วก็มีกางเกงปีกนกแล้วก็มีเพชรคุณผู้ชมครับซึ่งของรางวัลในนี้ก็จะออกเป็นแบบของที่อยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมครับจะไม่ออกอย่างอื่นเลยก็มีการสุ่มจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สามระดับคุณผู้ชมครับจะมียี่สิบ ร้อยแปดสิบ ยี่สิบหนึ่งครั้งแล้วก็พิเศษห้าสิบหนึ่งครั้งแล้วก็ร้อยแปดสิบ สิบครั้งคุณผู้ชมครับก็ รายละเอียดกิจกรรมระยะเวลากิจกรรมเริ่มแต่สิบหกถึงยี่สิบสองคุณผู้ชมครับหมุนกระดานเพื่อรับไอเทมโดยแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคุณผู้ชมหนึ่งครั้งสิบครั้งและแบบพิเศษคุณผู้ชม แบบพิเศษจะเพิ่มอัตราการได้รางวัลใหญ่ ไอเทมที่ได้รับจากกิจกรรมจะถูกส่งไปยังห้องแต่งตัวโดยทันทีหากพบปัญหาติดต่อ call center ช่วงนี้คือประวัติคุณผู้ชมเราสามารถดูได้ว่าเราสุ่มอะไรไปบ้างโอเคคุณผู้ชมกิจกรรมนี้ผมก็จะมา สุ่มให้ดูกันก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่างบน้อยคุณผู้ชมช่วงนี้ช็อตจริงๆคือแบบ ยุคโควิดคุณผู้ชมครับก็นั่นแหละก็จะมาสุ่มดูว่ามีโอกาสได้อะไรไหมคุณผู้ชมก็จะมาดูว่า จี เอ็ม จะใจร้ายกับผมหรือเปล่า เกลือมาใบแรกคุณผู้ชมครับโอ้โห เอออันที่สองครับไม่เกลือเท่าไหร่แต่ว่าพี่มีแล้วคุณผู้ชม ขอเป็นเพชรได้ไหม จี เอ็ม เห็นก็บอกว่าสุ่มออกเพชรกันง่ายๆเออเกลือคุณผู้ชมใบที่สองคุณผู้ชม ครั้งสุดท้าย ไม่ค่อยมีหวังเลยคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ เออเกลืออีกโอ้โหเกินกิจกรรมแบบนี้พี่ไม่ค่อยได้อะไรดีๆคุณผู้ชมครับ คือแบบเซ็งมากเลยจริงๆ อืมแบบไม่ออกเลยคุณผู้ชมครับคือแบบไม่ออกของดีเลยจริงๆโอ้ เซ็งเลยคุณผู้ชมครับกิจกรรมนี้เดี๋ยวผม เฮ้ย ทำไมเนาะแต่ปกติกิจกรรมแบบนี้พี่สุ่มไม่ค่อยได้อะไรอยู่แล้วคุณผู้ชมครับเพราะพี่ก็เลยว่าไม่ค่อยอะไรกับมันเท่าไหร่เพราะว่า มันสุ่มออกยากคุณผู้ชมครับคือกิจกรรมเนี้ย Red Wing Angel คุณผู้ชมครับก็คือเป็นเหมือนกางเกงปีกนกคุณผู้ชมครับก็นี่ ถ้าเราใส่ก็ได้เป็นอย่างนี้คุณผู้ชมก็จะเป็นสีแดงคุณผู้ชมแล้วก็ ถ้าเทียบกับสีฟ้าคุณผู้ชมคือลายเส้นมันจะชัดกว่านิดนึงคุณผู้ชมครับคือแบบว่าเหมือนกับว่ามันเป็นตัวโมเดลที่ทำใหม่คุณผู้ชมครับคือลายเส้นมันก็เลยชัดกว่าคุณผู้ชมนี่ เห็นป่ะลายเส้นมันจะชัดกว่าคุณผู้ชมเฮ้ยดูไปดูมาก็ดูสวยคุณผู้ชมครับเพราะว่าลายเส้นมันชัด อะไรเนี่ยอัปเดตเหรอ ลายเส้นมันดูชัดคุณผู้ชมครับคือแบบว่าตรงปีกกันว่ามันดูชัดกว่าสีน้ำเงินคุณผู้ชมแต่ผมว่า มันก็ดูสวยนะแต่ว่าสีน้ำเงินผมว่าสีน้ำเงินมันสวยกว่าปะเพราะว่าสีน้ำเงินมันเก่ากว่าคุณผู้ชมครับแล้วก็ มีคนบอกว่าหมดไปหลายเพชรมากเอาสีน้ำเงินส่วนนี้ก็คือเป็นเพกาซัสสกายวิงคุณผู้ชมครับก็คือเป็น เหมือนสกายวิงที่เราขี่คุณผู้ชมที่ว่าขี่ลงคุณผู้ชมครับที่ว่าผมมีเป็นตัวไฟคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าอันนี้ก็คือเวลาขี่ลงก็คือจะเป็นรูปเพกาซัสลงมาเลยคุณผู้ชมครับก็ หลายคนคุณผู้ชมถ้าถามว่ากิจกรรมนี้หมดเท่าไหร่มีหลายคนบอกว่าหมดประมาณตอบเป็นเสียงเดียวกันคุณผู้ชมครับก็คือหมดประมาณห้าร้อยเพชรหรือหกร้อยเพชรคุณผู้ชมครับได้คุณผู้ชมครับก็คือได้ของคุณผู้ชมแต่ว่ามีเพชรด้วย แต่ปกติกิจกรรมเนี้ยคืออย่างที่บอกว่าผมสุ่มไม่ค่อยได้เลยคุณผู้ชมครับคือไม่ค่อยจะสุ่มได้เลยจริงๆเกือบทุกครั้งที่สุ่มมาคุณผู้ชมครับแล้วก็ต้องขอโทษจริงๆที่ว่ากิจกรรมนี้พี่ครับโอ้พี่สุ่มน้อยมากพี่ไม่ใจมากพี่เพชรน้อยมากพี่ยังจะทำคลิปทำไมก็คือว่า หลักๆพี่มารีวิวให้ดูคุณผู้ชมว่ากิจกรรมมันเล่นยังไงแล้วก็มีโอกาสได้อะไรบ้างคุณผู้ชมสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ประจำคุณผู้ชมครับก็ ต้องขออภัยจริงๆที่ว่าไม่ได้สุ่มเยอะไม่ได้สุ่มแบบหมดนะคุณผู้ชมเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้คือแบบว่า งบไม่มีจริงๆคุณผู้ชมงบน้อยคุณผู้ชม แป๊บนึง งบน้อยคุณผู้ชมครับก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้สุ่มอะไรมากมายคุณผู้ชมครับก็เลยว่ามาสุ่มให้ดูคุณผู้ชมเพราะหลักๆตอนที่ได้เพชรรายเดือนมาพี่ก็เอาไปอัพพวกของ พี่เอาไปซื้อพวกเนี่ยปืนพวกอะไรมากกว่าเพราะอะไรอย่างที่บอกไปว่าหลักๆอ่ะพี่จะเน้นเป็นปืนไปอะไรมากกว่าคุณผู้ชมเพราะพี่รู้สึกว่ามัน มันค่อนข้างที่จะว่าเป็นอะไรที่ มันมีประโยชน์กว่าคุณผู้ชมครับเพราะว่า damage กับ magazine กับ reload เนี่ยมันค่อนข้างมีประโยชน์กว่าคุณผู้ชมที่แบบว่าถ้าเทียบกับของพวกนี้คุณผู้ชมครับพี่ก็เลยว่าจะไปทางนั้นมากกว่าคุณผู้ชม ก็
อย่าเชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อ
เนี่ยถ้าเทียบกันจริงสิ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
อ๋อมันมีความต่างด้วยคุณผู้ชมนี่ เหมือนสีฟ้ากับสีนี้มันจะต่างคุณผู้ชมครับต่างปะ นี่สีฟ้าเป็นอย่างงี้สีแดงไม่ต่างคุณผู้ชมแต่ว่าเหมือนสีแดงอะลายเส้นตรงเนี้ย ตรงไอ้คำว่าปีกนกคุณผู้ชมมันจะชัดกว่าคุณผู้ชมครับ ลายเส้นข้างล่างคุณผู้ชมตรงปีกนกเห็นปะมันจะแลดูชัดกว่าคุณผู้ชมว่าชัดกว่าสีฟ้าถ้าสีฟ้าชัดนี่พี่ว่าสีฟ้าก็สวยคุณผู้ชมครับ แต่ยังว่าสีแดงเป็นอันใหม่ใครๆก็อยากได้คุณผู้ชมอันใหม่กันแล้วใช่ปะ ก็เราๆนั้นคุณผู้ชมครับนี่ส่วนกิจกรรมนี้ใกล้หมดแล้วคุณผู้ชมครับใครที่ ใครที่แบบว่ายังไม่ได้โปรไฟล์คุณผู้ชมครับก็อย่าลืมมาต่อยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไม่ได้โปรไฟล์นะคุณผู้ชมจะหมดวันที่สิบเก้าคุณผู้ชมกิจกรรมนี้จะไปแล้วนะจ๊ะ โอเค ขอนอกเรื่องคุณผู้ชมว่าใครที่ดูมาถึงตอนนั้นแล้วก็กดข้ามไปก็ได้คุณผู้ชมครับอันนี้ผมนอกเรื่องเพราะดึงเวลาเฉยคุณผู้ชม ก็ถ้าใครถามว่าเอ้ยพี่ครับพี่จะดึงเวลาทำไมครับพี่ ส่วนหนึ่งเลยคุณผู้ชมครับคนที่ทำ YouTube คุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครที่แบบว่าเป็นคนทำ YouTube หรือไม่ทำก็แล้วแต่พี่จะบอกคุณผู้ชมครับ ให้เก็บไว้จำนิดนึงนะคุณผู้ชมครับเป็นความรู้นะคุณผู้ชมครับก็คือ YouTube อาจจะมีกฎอยู่ว่าถ้าเกิดเราทำคลิปยาวคุณผู้ชมความยาวของคลิปอะถึงแปดนาทีย้ำว่าขั้นต่ำแปดนาทีคุณผู้ชมเมื่อก่อนสิบนาทีแต่ตอนนี้แปดนาทีแล้ว เราจะสามารถใส่โฆษณาได้เองคุณผู้ชมครับนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมปกติพี่ต้องทำคลิปยาวถึงแปดนาทีอะไรไปอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ที่ยาวไปถึงเก้านาทีสิบนาทีอันนั้นคือพี่พามครับน้อง ไม่มีอะไรมากมายพี่พามไปไกลเฉยก็คือหลักๆอ่ะที่ว่าเราต้องทำคลิปถึงแปดนาทีเพราะว่ามันเพื่อที่ว่าพี่จะสามารถใส่โฆษณาตอนหนึ่งนาทีสามสิบวิได้ก็คือหลักๆอ่ะคนดูอ่ะดูไม่ถึงแปดนาทีหรอกพี่รู้แต่ว่า มันจะทำให้เราใส่โฆษณาแบบว่าแทรกโฆษณาตรงกลางคลิปได้แต่ถ้าเกิดเราทำคลิปที่ว่าไม่ถึงแปดนาทีอ่ะเราจะแทรกโฆษณาตรงกลางคลิปไม่ได้คุณผู้ชมครับมันจะทำให้แบบว่า เราไม่สามารถที่จะเพิ่มโฆษณาในตรงจุดศูนย์กลางได้คุณผู้ชมนั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงพยายามทำคลิปดึงคลิปให้ถึงแปดนาทีคุณผู้ชมครับเพื่อ จะเพิ่มโฆษณาในตรงจุดๆนั้นเฉยๆคุณผู้ชมครับก็คือว่าบางทีที่เห็นว่าพี่มาพูดนู่นพูดนี่พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้คุณผู้ชมครับที่แบบว่าเฮ้ยมันห่างจากคลิปนะคลิปทำแค่นี้เองแต่เนื้อเรื่องคือแบบมันไปไกลเลยอะ ก็คือว่าพี่มาดึงเวลาด้วยอะไรด้วยคุณผู้ชมครับแล้วก็มาพูดกับคนดูเฉยๆ หลักๆก็คือว่า มันแล้วแต่คนดูด้วยคุณผู้ชมว่าคนดูจะดูต่อหรือว่าไม่ดูต่อก็ได้คุณผู้ชมเพราะว่าหลักๆคือ พี่ก็พูดไปเรื่อยคุณผู้ชมครับหลังๆนั้นเออแล้วก็มีคนขอให้รีวิวคลังแต่ว่า ว่างๆพี่ก็ว่าจะทำอยู่คุณผู้ชมแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ว่างคุณผู้ชมก็เลยยังไม่ได้ทำแล้วก็อีกเรื่องที่อยากจะบอกก็คือ พี่ stream นะครับคุณผู้ชมครับก็พูดหลายคลิปเหมือนกันแต่ว่าก็พูดต่อคุณผู้ชมว่าเผื่อใคร อยากไปเล่นด้วยหรืออยากไปดู stream แต่ทำใจนิดนึงคุณผู้ชม แดงเถือกเหมือนกันคุณผู้ชมเมื่อวานคือแบบลบไปเยอะเหมือนกันคุณผู้ชมครับลบไปแบบ ถ้าจริงพี่ลบไปเยอะมากคุณผู้ชมลบไปสามตาติดคุณผู้ชมสี่ตาเลยแล้วก็มาขึ้นได้สองตาคุณผู้ชมตอนที่ว่าได้ที่หนึ่ง ส่วนใหญ่ที่บวกก็จะเป็นที่หนึ่งเดียวคุณผู้ชมนอกนั้นก็ลบอย่างเดียวคุณผู้ชมครับก็ stream อยู่ช่อง pjtpe สอง นะครับถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากดูแบบว่า stream พี่คุณผู้ชมก็สามารถไปติดตามได้ที่ช่อง pjtpe สอง คุณผู้ชมครับสามารถไปเล่นด้วยกันได้ที่ช่อง pjtpe สอง นะครับก็ เย็นนี้ก็ stream เหมือนกันผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวนี้พี่ไม่ได้ stream สองทุ่มนะครับจะ stream ก่อนสองทุ่มนะผู้ชมก็คือว่า ช่วงหลังสองทุ่มแล้วพี่จะไปเล่นเกมอื่นมากกว่าผู้ชมพี่จะไปเล่นเกมเนี้ย Green Hill ผู้ชม ก็เลยว่าเออช่วงนี้ก็เลยว่า stream แบบ เร็วนิดนึงแต่ว่าพี่ก็อยากแบบว่าเปิด Green Hill ให้เล่นนะให้ดูผู้ชมแต่ว่าเนี่ยเกมเนี้ย มันไม่สามารถที่จะ เอ่อ stream ได้ในคอมพี่ผู้ชมเนื่องจากว่าไม่ใช่ว่าคอมไม่แรง แต่กำลังไฟบ้านพี่ไม่พอผู้ชมที่จะ stream ผู้ชมผมก็เลยแบบว่าโอเคไม่ได้ stream Green Hill ก็เลยเล่นแบบ Free Fire อย่างเดียว ซึ่งซีซั่นนี้บอกเลยว่าเป็นซีซั่นที่ผมขึ้น rank นานมากผู้ชมปกติแป๊บเดียวนะขึ้น rank แดงอะ แต่ซีซั่นนี้คือแบบนานมากผู้ชม เดือนนี้เดือนเจ็ดไปเนี่ยเดือนนี้เดือนเจ็ดโอ้โหไปวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนหน้าผู้ชมครับก็ พี่น่าจะขึ้นแดงก่อนผู้ชมนะอาจจะขึ้นใน stream ผู้ชมเสื้อมันสวยดีอยากได้เสื้อตัวนี้ไว้ผู้ชมแต่ไม่สวยเท่าซีซั่นที่แบบว่าไอ้นั่นนะ โอ้ตอนนี้ rank Grand ร้อยสี่สิบเจ็ดดาวเลยเนี่ย <laughs> ก็ตามนั้นผู้ชมครับโอเคดึงคลิปนานพอแล้วก็ว่าแล้วเจอใหม่คลิปหน้าผู้ชมแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยถ้าใครที่ดูมาถึงนี้แล้วเกิดรำคาญก็ต้องบอกผู้ชมว่า อย่ารำคาญพี่เลยครับน้องถ้าเกิดน้องไม่อยากดูยาวๆน้องดูแค่ถึงจุดที่น้องดูแล้วน้องออกก็ได้ครับพอดีว่าพี่ต้องดึงคลิปเพื่อใส่โฆษณาเฉยช่วงนี้ยอดดูตกครับยอดเงินก็ไม่ได้ ไม่ค่อยจะได้เลยครับชม YouTube ช่วงนี้ดีว่ายังมีโรงงานอยู่ชมถ้าเกิดไม่มีโรงงานได้ทำนี่คือแบบ แย่เหมือนกันครับช่วงยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับก็สู้ๆชมครับ วันนี้ลุ้นหวยกันไป <laughs>